พูด
กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแบบ Blox Fruits อันนี้เป็นรหัสหลักผมเลเวลหกร้อยสิบ ถ้าผมเลเวลตามใครรหัสนี้
ผม
นะ
ผมผมผม
ใครกี่บาท
ไม่ขาย ให้ฟรี
ผม
ยังให้ตังค์นะ
ผม
เลย นะ
ผมซื้ออะไรได้ครับสิบบาทครับ
มันซื้อนมเปรี้ยวได้ของเก็บ
อันนี้ตังเก็บทุเรียน
ใคร ใครเก็บก็อยู่นี่
หลังจังหวัด
ผู้ตายคือใคร
ก็มา
เก็บทุเรียน
ว่ะ
โอ้แมวแมว
น้องอินโดบอกว่าทุบทุบทุบ
ก็มาดิก็มาดิ
เดี๋ยว ทำไมมดเอารถไว้ไว้ไว้ในบ้านเลย
ตัวจน
โอ้ย กัน
ก็ล็อกคอไว้ ล็อกคอรถนั่นแหละ จะแบบเอาไม่ได้
อุ้ยกดเอ็นเอลเกิดแล้วท่านผู้ชมกดตีกดเอ็นเอล
ทำไมอ่ะ ฉันบ้านมดด้วยอ่ะ
ล้อเล่นไง ใคร
กดเกมแบบ กดเอ็นเอลคือว่ามันเป็นบอส
บอส
แล้วพี่กำลังจะตาย
อะไร บอสมันคือบอสอะไรอ่ะ
เพื่อนฝากงานต่อด้วยเดี๋ยวเราบินมา
ไม่มันสองเฟซกัน
พี่มันคือบอสอะไร
บอส
บอสของเกาะ ฟ้า ที่อ๋อมันโหดที่สุดใช่ไหม
ไม่ก็ไม่ที่สุดนะ
ต้องไปต้องกับพี่โนดู
สุดที่สุดก็แฟรงกี้เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม ใช่ เอ็นเนี่ยผมเคยสู้กับแฟรงกี้
นี่แหละ
แมงกี้ที่
ไปไปไป
เดี๋ยว อ๋อนั่นใช่ไหมตัวนั้นที่มัน อ๋อตัวนั้นใช่ไหม
ใช่
มันใช้ผลอะไรอ่ะ มันใช้ผลอะไรพี่
อืม
มันใช้ผลอะไรอ่ะ
ไฟฟ้า
ไอ ตอนที่พี่ฆ่า บอส
พี่หนูจะไปโรงไม่ได้อ่ะ
ก็อีกนานเพิ่ง
คนเต็มว่ะ
เอาเกมบั๊กท่านผู้ชมเกมบั๊ก
มันไม่ได้
เอาหลุด
อ้าวนั่นกระลุดพี่หนูลุดนั่นกระลุด
อ้าว
คันตูดชิบหายเลย
มีคนเยอะ
นั่งแค่นั่งขำนั่งกระคำนั่งขวัญดูตัวเองไม่หยุดเลยมักตอนนะ
โอ้ ตาไตเขี้ยมก็เคยไปแล้วตลาดไตเขี้ยม อันนี้เขาเคยไปแล้วนะนิวนี่
อืม
น่าจะไม่เคย เราไปกินส้มตำกับอะไรนะ
ไก่ย่าง
ไม่มีไก่ย่าง
ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วก็
มันมัน
แล้วก็ลูกชุบไอ้เนี่ยลูกชุบมันเคยกินอยู่
ยุกยุกเออยกสุกนั่นสิกินเป็นสีส้มๆไหม
โอ้โอ้
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
พี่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 เลื่อนตรงนี้แบบพอมันเลื่อนมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ลองเลื่อนดู เยและอีกเอเฮ เนี่ยมัน เลื่อนไม่ได้แล้วเนี่ยมันต้องเอาในนี้ออกมา
ลูกตาลมันขึ้นเคียงบิน
เข้ามาอีกเซิร์ฟนึงละ
เพิ่มไป
โอ้อยู่ดีๆหลุดเฉยท่านผู้ชม
เออเต็มเหล็กด้วย มั่งเหล็กว่ะ พี่รับเฟซค่าบอลลิง เอ้ยบอลของที่นี่เหรอ
อืม ใช่เพราะมันจะได้เงินเยอะ นี่ตอนจริงถ้าผมเก็บเงินผมซื้ออาชีสกีได้แล้วนะ ที่ขาอืม
พี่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 พูดกับใครนะ พี่ทำคลิปอยู่ แต่กูจะเงียบ
ไม่เอาจะความไม่ได้อยู่ตามกันมัน
ฟาร์มไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ฟาร์มจนประมาณเลเวลหกร้อยสิบห้า
เอา
เราก็จะไปฟาร์มเกาะอื่นละ อู้ต้องแถบแตกกับสองตัวพร้อมกัน หาเรื่องชิบหายมีอะไรจะพูดจะจาจำได้ละ
มันกันบอกลา
ทำเนื้อ
ไปเลย
ยุ่งกัน
ไกลๆอีกฟ้า โอ้
เจ๊ดอกัน
พี่อื่นมันจะทำให้เด้งออกใช่ไหม ไม่ต้องไปเก็บเองด้วย ไม่แก้สกิลด้านล่างสุด อืมอืมแค่ไหนบอส
มันจะมีสี่ตัว
พี่มันมีค่าแล้ว บอสมันอยู่ไหน
บอสมันอยู่ทางนี้
อยากเห็นบอส อยากเห็นบอสหน้าหน้าอยากเห็นบอสหน้ามันผมยังไม่ หน้า
ยังไงบอสมัน
ยังบอด
แต่ก็ใกล้ไปมันไม่ได้ มันไล่ฆ่าเรา
ถ้าเราบิน
เออกูไม่ได้
บินไม่ทันบอสตัวนี้มัน skill เราได้ มันเทพบอสตัวนี้มันตัด skill ได้
เอาแบบ ทำให้เราแบบบินไม่ได้ และช้าลงด้วย พี่
น้ำก็จะไป อะไรก็ไป น้องสบายที่สุดอืมสบาย
แล้วพี่ทำมันกันเองครับเออ
ไม่รู้
อ๋อก็คือ skill ที่หนึ่งมันจะแบบทำให้มันเรียกเป็นตัวละหนึ่งตัวใช่ไหม ผมอยากเห็นบอสที่มันแบบ
บดปักแบกหิน
แบบ ไม่ค่อยเห็นค่อยเห็นแต่บอสลิงบอสที่ผมแบบ มันก็
บดหญิงเหรอตรงตีทำพักนี่กัน
นี่ข้อคุณในฟลาเมงโก อันนี้ดูฮาคิอย่างเท่
เออบอสลิงเราแบบไม่ค่อยชอบเราสู้ได้ ถ้าเรามีผลถ้าผมมีผลไฟ ผมสู้กับบอสลิงได้นะ เพราะผลไฟ ผมเอาชนะบอสลิงก็ได้นะผลน้ำแข็งอ่ะ แต่ผมไม่ชอบมันมันถ้ามันสร้างระเบิดน้อย อยากเอาผลไฟสร้างระเบิดแม่ง
แต่จะไปตีก้อนเอ็นโนกัน
เฮ้ยพี่ก็เดโนคือบอสของที่นี่
อือฮึ
ที่ตีผมเชื่อ เนี่ยอยากตี
ต้องรอโดน
ได้เท ไหนว่าผมยังไม่เห็นหน้ามันเลย เห็นแล้ว มันมี หัวมันมีแบบ เหมือนหัวของกระทิง
กูตกใจหมด
ผมไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่
ก็เอ็นโนเริ่มเจ็บแล้วกูแล้วกูกูก็เจ็บมากๆเลย
ก็เดี๋ยวมันโหดอะ โหดเดี๋ยวตัวมัน
โคตรเจ็บ
โคตร โอ้ พี่พี่อย่าใช้พี่อย่าใช้พลังที่ใกล้ๆไง
มันน่าอร่อย
ผมเคยเล่นในการ์ตูนและไอไอตัวนี้โหดอยู่ ถ้าผมตีใกล้ๆมัน
หมดแล้ว
แค่สองสามเตะครับ โรฟี่
ฉันเล่นกับใคร
ก็ดีโรฟี่หนีไม่ได้เพราะโซโลกับ เพื่อนของ โซโล
น้อง นี่
ไม่อยู่จะอยู่บ้านเองค่ะ
ก็พี่อยู่ข้าง
เป็นบ้านแบบใส่โคลน
คันหลังใช่ไหม
ข้างบนภูเขา
ๆมากีหรือว่าเพื่อนของโรฟี่ที่ใช้ขาไฟอ่ะนั่นแหละมาช่วยโรฟี่กับโซโล
ซันจีไม่ใช่มากิ ใครคือมากิกูไม่รู้จัก
ฟันจิ ผมไม่ค่อยรู้ ผมไม่ค่อยจำไม่ได้ จำแค่โซโลแล้วก็โรฟี่ได้
ลูชี่
โรฟี่
ลูชี่
ใช่แล้วโรฟี่เกือบตายด้วยนะ ใช่
เราจะลอกมันไปติดตรงไหนดี
ไอ ไอไอบอสไอบอสตัวเนี้ย
อยู่บ้านนี้ต้อง
ฆ่าโรฟี่เกือบตายด้วย
ต้องไปดัก
ตีโซโลกับ
ต้องไปบ้าน
เออบัก
หอยจิ
บ้านตรงนี้
บักหอยบักควายจิต
ที่จะอยู่หน้าบ้านป้า
บักควาย นะ
ถ้าอยู่หน้าบ้านป้า
มันมาช่วย ตัดไป
ตายแน่เลย เนี่ยตายอีกแล้วเนี่ยกูไม่หาก็ตายเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ตาย ก็คิด ก็คิดแค่ปั้นมันโคตรแสบอ่ะ
โทรไปหาไอ้ตัง
เออมันใกล้ตายแล้ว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 แต่ตายก็บายละ
ยังไงวะ
มันเพิ่งหลอดเหลืองเอง
ฟ้า ยืนให้มันไกลๆที่มันปะ
โอ้
เออไปแล้ว
มันจะเลือด โอ้ยน่ากูใช้ไปตัวทำไมมันไม่ติดตลอดเลยวะ
นี่ผม
ไม่ตีก็ได้ ควายสัตว์
อันเนี้ยมันทำโปรควี่กับแตก
เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องบินวันนี้
กูเกลียดต๊อดเดียว
ไป ขึ้นไปบนบ้าน ก็ต้องส่วนน้อง
เมื่อไรจะพูดจะจะหาจะใจชิ
ทำงานเป็นเล่นโมหา
นี่แบบนั้น แล้วก็นี่มา น้องที่โต ขอเลือก ก็รักบัน เรียบร้อยขอบคุณครับ
โอ้ตัวสัตว์ทำไมตัวสัตว์มันแหลกจังวะ
ไปนะ
ครั้งเลยตีบล็อกตัวสัตว์นี้ โอ้ยจะจะเจอ นี่บอสใกล้ตายแล้วมันกินน้ำมันก็ใกล้ตายแล้วมันก็กิน
คุณค่ะ คุณขับไปเนี่ยคุณขับอย่างนี้หรอกค่ะ ไม่แต่ ขอให้ขวางทางคุณ
ตายไปใส่บอส
วันที่จะได้กลับกรุงเทพ ไปไปสนามบินกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับลากับเพียงเท่านี้นะครับ
วันที่จะได้กลับกรุงเทพเดี๋ยวขอเติมรถก่อน
หัวร้อนตีโคตรไอนิวไม่ได้
เติมลมไม่ได้